กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกๆท่านบ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่พัดอันทางต่างประเทศภาคอีสานอยู่ไสก็กราบสบายดีสวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสอนเนาะ <laughs> มาสอนกับน้องแพรวเนาะพี่น้องเพิ่นถือแพแยงกับขู่ลงมาถ่าเนาะสาวแพนก็ลกก้าหน่อยหนึงแล้วก็
สบายดีเนาะ
มาสอนเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ4 โมงแลงก็บ่ฮู้ว่าในหนองนี่สิมีหยังเนาะพี่น้องก็สิมาลองสอนเบิ่งคันเห็นกระปูก็สิเอากระปูคันเห็นปลาซิวหรือว่าเห็นลูกฮวกหรือว่าลูกอ๊อดหั้นแหละเนาะเฮาก็สิเอาเบิดเนาะ
เพราะว่า
ก็บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปสอนกันเลยเนาะเฮาก็ สิตั้งกล้องไว้ในนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีไผเป็นมือกล้องให้เนาะไปบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิได้หยังเนาะ นะเชื่อไหมครูฮะ
ว่าฝั่งเฮาเดี๋ยวฝั่งนะฮะ
ได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่ง กับกระปูสองโตบ่หมานเนาะ น้องแพรเพิ่นก็สอนบ่เป็นปานใด เก็บอันปลานิลน้อย เอ้ามันสิตกนะ เอากุ้งมาตอบ เอาบ่กระปูเจ้าบ่มีถุง จะใส่น้ำก็ยัง ตายเด้อ
ตาย
เอามาไกลๆพี่ กระปูนี่เอาไปดองที่ตำหู ได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่งกับ ปู กุ้งเก็บเอากุ้งก่อน กุ้งไม่ได้ตัวใหญ่ๆซีมบ่ เอา มาได้ สอนเป็นอะไรสอนเป็นยังไง กุ้งตัวใหญ่เนาะมันตอน ปลาซิวน้อย ตักสอนอีกวันนี้ ตั้งไว้ผูก ตั้งไว้ไกลน้ำนี่พอดีปลาเต้นออกปลานิลน้อยตัวเดียว พึ่งลงน้ำ สลับไม่ลายเนาะ กับกกอันนี้ลาย มันจะค้าไป เฮ้ยทางไหน โอ้ย ได้แมงดา
นี่นะ
จับจับแมงดาน้อยตัวนี้นะ ใช้คู่ได้แมงดาตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้อง แมงดาใหญ่ ตัวนี้แมงดาน้อย ปล่อยมันบ่แมงดาน้อย
บ่
มันบ่ได้หอมเลย นี่ปลาซิวใหญ่กุ้งใหญ่มาเก็บ
เก็บกระปูก่อน
แมงดาน้อยนี่ปล่อยเนาะ
กระปู
ไปเก็บกุ้งเนาะสิเอาดอก โอ้ยมันอ่อนเนาะ
เดี๋ยวกระปูตัวนี้บ่มีเลย
กระปูอ่อนอันนี้ค่ะที่ เอาแต่งูมัน
อ่า
เอาแต่กุ้ง ได้แมงดาตัวนี้ ป่า ตัวทำนี่นะพอดีบ่ บ่เก็บกุ้งนะ เห็นกุ้งโต ถือหางสบาย กุ้งเขามีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่บ่หลายเนาะ แล้วหัวบ่มีจักโตแล้วเขาบอก เก็บขึ้นแล้วเหรอ บอก มา เดี๋ยววิ่งขาว สอนอีกวันนี้
ใช้จังเลย
สอนเขาสลาอีกก็บ่ได้แมงดา ได้แมงดากับ กระปู นี่ก็ ปลานิ้นน้อยตัวหนึ่งเนาะ แมงดานี่เด็ดตีนมันโลดมันจังบ่ไต่ขึ้น ตัวน้อยบ่เอาเนาะเอาตัวใหญ่แมงดา ถ้าเขาสอนดีๆอาจจะได้หลายเด้อแมงดา ก็เอาละเนาะพี่น้องสาวแพนก็สิตั้งใจสอนถ้าเบิ่งถ้าชมมันเฮาอยากสอนบ่แล้วว่าเฮาสิได้หยังแน่เนาะ ตอนนี้ก็ย่าสอนแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้เนาะได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่งกับแมงดา แล้วก็มาหอยหน่อยหนึ่งแล้วก็กระปูเนาะกระปูก็ได้บ่หลายปานใดดอก อันละห่วงมันเป็นตีนมันขึ้นเบิดแล้วเนาะมันบ่มี ปลาซิวก็มีแต่ตัวน้อยๆบ่ได้เนาะเฮาก็ สิมาลองสอนเบิ่งอีกหนองหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละคันบ่ได้หนองนี้เฮาก็สิได้เมือแหละพี่น้อง บ่มานปานใดเนาะ แต่แมงดาเมื่อตำเจียวบักพริกตัวเดียว ก็สิมาสอนเบิ่งอีกตัวนี้เนาะตัวนี้ก็มีแต่ขี้ตมเนาะ
บ่น่าได้แล้ว
ฮะ
บ่น่าได้
ตัวนี้ให้ขาขี้ตมเอเล่อยู่
ได้แล้ว
ลองเบิ่ง หอบหนึ่งสองหอบก็ได้แต่ก็เมื่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นเมื่อแล้วเนาะพี่น้องก็ได้ปลาซิว4-5โตในหนองที่สองก็ได้เนาะบ่มานซ้ำ ก็ให้สาวแพรวเพิ่นแบกแยง นี่แหละแนวได้เฮาก็ได้อย่างละนิดละหน่อย หลายอย่าง หลายอย่างแต่อย่างละนิดละหน่อยบ่พอกินซ้ำปลาก็ได้
หลายอย่าง
บ่พอแจ่วซ้ำ ละห่วงมันก็ขึ้นหมดแล้วแมงดามันก็ไปหมดแล้ว อย่างละนิดละหน่อยเนาะ
ไปแล้วไปต่อ
ขี้ตมเต็ม <laughs> สิพากันไปโดดน้ำหนอง โดดน้ำหนองแล้วก็ อัน โดดน้ำหนองแล้วก็สิ ขึ้นเมื่อเที่ยงพู้นแหละเนาะ ค่ะโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ
เจ้าหาบูบูนะฮะ บูบูนะฮะก็ลายแหละ
เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้อง ไปล้างต้นโต
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเจ้าแพรวเอาละพี่น้องบ่เอาหลายเนาะ
เดินเปื้อนแล้ว
บ่เอาหลายเนาะสวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องไปกับภาพขี้ตมมายุมาญานี่แหละ
ลายว่า